ยังมีโชว์สวยๆจากทีมงานหมอลำใจเกินร้อยฝากพี่น้องชาวอำเภอบัวใหญ่ในค่ำคืนนี้ค่ะ
Overture. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
นานเนิ่นนานแค่ไหนที่คำว่ารักจะได้ทำงาน ไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างได้เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง กัน คนที่จะอยู่ตรงนี้ และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
นานเนิ่นนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงานห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีทางหวนคืนกลับมา แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่ รักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม
ก็เพราะว่ามีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม
คือเธอ ใช่ไหม
ขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีช่วยเติมแสงให้กับพวกเราได้ไหมครับเปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วก็ยกขึ้นสูงๆท่านละหนึ่งดวง คงไม่รบกวนทุกท่านเลยนะขอแสงคนละหนึ่งดวงครับสร้างบรรยากาศแทนคำขอบคุณที่เจ้าภาพทำให้พวกเราได้มาพบกันในวันนี้ครับขอแสงคนละหนึ่งดวงได้ไหมครับ ยกขึ้นสูงๆ
สวยมาก
สวยมากครับ ขออนุญาตถ่ายภาพให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าที่นี่คือบัวใหญ่นครราชสีมา ใครมีแสงขอให้โชคดีขอให้เจอความรักที่ดีขอให้เจอคนดีนะครับ ใครไม่ให้ความร่วมมือขอให้โดนหลอก ขอให้ผิดหวัง ขอให้มีคนมาหลอก ยกสูงสูง ปรบมือรับโชคกับเจ้าพ่อมังกรทอง
สาธุค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะร่ำรวยนะคะแล้วก็ขอบคุณแสงไฟกำลังใจจากพี่น้องน้ำค่ะ นะคะ
แสงทุกดวงและก็ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ มีความหมายและก็มีความสำคัญกับหมอลำใจเกินร้อย
แมนค่ะ
เว้าหยอกซื่อๆพี่น้องทุกคนที่มาในมือนี้
ที่ หอดประกาศปิดปุ่นก็มี
แนมลงไปทั้งลงเบิงแอนกับบอยไปเบิงหน้าเวทีวันนี้ นะฮะตั้งใจเลยว่าจะต้องได้ชมและก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญที่สำคัญปรบมือให้กับคณะเจ้าภาพอีกรอบหนึ่งครับ
ขอบพระคุณนะคะ
โอ้เจ้าภาพ
ใจดีมากมาย
เจ้าภาพมากหลายก็ได้จ้างมูเจ้ามาหอมกันทุกคนเบิ่งสิ
<laughs> จ้างมาสองวงเลย
เออ
10 ปีมานี่ซาดเนี่ยก็บ่มีเทื่อหนึ่งเด้
เออ
เพราะว่าต่างคนต่างวงต่างคนต่างดูแลลูกน้องของตัวเอง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายนี่สูงและโดยเฉพาะวันนี้ปกติแล้วพวกเข้าสีเหมาถึงค่าอาหารแล้วก็ทุกๆอย่าง
ค่ะ
ข้าวสาร3 สอบเลี้ยงทีมงาน300ชีวิตวันนี้เจ้าภาพให้ข้าวสาร6 กระสอบครับผมปรบมือแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ให้เนื้อหมูอีก2 ตัว
โอ้
แม่มึงได้ข้าวสารหกกระสอบลูกน้องก็ได้อุ่นข้าวเย็นกินว่ะ
เอาจงไว้
อันนั้นวันนี้หมูสองตัวอยู่ใส่
ฮะ
หมูอยู่ใส่สองตัว
เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้มันต้องเฉลี่ยกันแต่ละมือให้มัน balance กันนี่
ไม่แต่
ผู้เจ้าสิมากินให้มันเหมือนได้กี่สองโตในมือเดียว
เออ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเจ้าภาพไม่ได้ใจดีสู้มือนี้
แต่คือว่าลาบชุบเคยกินตะขาแน่
โดนโดนจังสิได้พ่อเจ้าภาพใจดีจะบุญให้หมูสองโต
มึงเนี่ย หมูสองตัวไปยังออมข้องใจจะบอกหุ้งอยู่
แนวแสบบ่ฮู้จักตี
บอกคุณแล้วแซ่บเจ้าคือว่ากินค่ะ
กินอยู่นั่นล่ะเขาตักมาให้อยู่ตักมาให้มีแต่น้ำตัวอยู่นั่น
มีแต่น้ำหลอดตอนมันเหลือเนี่ย โพดโพกระเจ้าอุ้ยมายิงไงร่างการแท้
จ้า
คุณหลับอุ้ยใส่สุดเก๊กสุดจีนผู้เล่พี่น้อง
จ้าคือบ่
คือขันหอสลิงมายังคือค่ะ ผู้เจ้าคือบอกขึ้นสลิงผู้นึงขึ้นตัวนี้ผู้นึงขึ้นตัวนี้หอเซิงกันไปต้องเซิงขึ้น
โอ้ยจะเมาหลายทอยังเมาหลายทอ ไอ้จะให้ลูกน้องรู้จักนั่นทอตั้งแต่น้องเพชรน้องพ้อยซ่อมพอกับแม่นี่กับพ่อแห้งแล้ว
ซ่อมของพระเจ้าเป็นบ้าสี่กันในลูกเบิ้งเนาะ
เอาจังไหนจะวางสัน
สิแม่นก็ลูกเจ้าเขาเห็นเมื่อนั้นว่าพ่อพ่อพ่อกอดแม่เลยพ่อกอดแม่เลย
น้องเพชรต่อ
น้องเพชรน้องพ้อยเราบาทนี่ผู้นึงจะได้จะเอาหัวผ่ามาห่มพ่อ พ่อพ่อกินตับไปเลยกินตับไปเลย เจ้าหัวผ่าสีกันเลยลูก
ผู้เศร้านี่จังไหนจังวะพ่อนอนกอดแม่พ่อนอนกอดแม่วันหัวว่าซั่น
แล้วปัญหาลูกเห็นลูกหลับก่อนยังเซิง ก็จะอดมาได้ทักหลาย
บ่หูจักว่าแม่นมันหลับแล้ว
นี่ อดมาได้ปานนั้นเลยติ
เฮ้ยคนมีแห้งมันบ่เคยป่านี่ผู้ใดเด้
แม่นอยู่ดอกก็ฉันเขาก็เซิงกันในปั๊มของน้ำคนพิการเนาะ
เจ้าก็ไปจอเบิ้งติ
ไปซ่อมมึงซื่อ
ย่านบ่อลังการย่านบ่ถืออกถือใจพี่น้อง10 ปีของหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
พี่น้องสามารถบันทึกวิดีโอเอาไปเผยแพร่ใน TikTok ในโซเชียลได้เลย
ค่ะ
นะครับเมื่อนี้มีความประทับใจมากน้อยส่ำใดพี่น้องสามารถรีวิวได้
ที่สำคัญก็คือพี่น้องอย่าลืมแฮชแท็กหมอลำใจเกินร้อย
โพดน้องอย่างเดียวเด้อห้ามโพดตีแล้วคุณน้ำบอกเฟซเลย
เพิ่นเว้าได้แด่
โอ้ยเว้าได้กระจ้างเรา
เจ้าภาพเป็นยังไงมือนี้แจ็คกี้เจ้าภาพ
เจ้าภาพก็ใจดีอยู่ล่ะที่ใส่ผู้เจ้าภาพ นี่บ่เสียขาวๆนี่บ่ อันขอเสียงเจ้าภาพเลยจ้า เอามีดจ้ะ มันยันเสียเงินแถวบ่มันจังเลยมั่ง
เอาลงทอ
เอาแล้วเงินหนังอยู่หันหลังมันคืออยู่แล้วมันซอจังสุนีคือสู้สีไทยเฮานี่แหม่
โอ้ยคืออยู่แต่ว่ามันก็ฮ้อนเนาะ
ฮ่อฮ่อ
อันนี้คือองครักษ์จันทร์บ่
องค์คณะจันทร์ที่สุดแต่ว่าส่งผมก็บัวบานทั้งโซ่นี่ แต่ว่าเจ้าใช้ชุดนี้ไม่เป็นนิ้วน้ำข่อยเลยพอดีเลยขาดตัวแสดง
โอ้ที่นี่คณะงิ้วบ่
แสดงนิ้วข่อยจะมาเล่นนิ้วเจ้าภาพใจดีจ้างทั้งนิ้วทั้งหมอลำ
ตี
ซื้อคณะหยัง
วิ่งหนีเสียงอ่ะ
มื่อนี้สิมาเล่นเรื่องหยัง
เป่าบุ้งจริง
ใส่ละเป่าบุญจิน
ตั้งนี่ยืนโคโมอยู่อัน แกขี่หูเชยอยู่อัน
จันเจ้าอยู่ใสจันเจ้า
จันเจ้าว่าท่านนี้ก็เจ้าหัวเจ้าเราเป็นไง
โอ้ย เขายาน
ญาติจะลูกเจ้าแน่
ปาด หนาจังไหนจังบ่จืดบ่จางครับแท้
จันเป่ามันก็น่าดำธรรมดาละ
นี่ที่ผู้แสดงเป็นเป่าบุญจิน
แมน
เอา เว้าได้บ่
มันเรื่องของที่เจ้าฟังมันเป็นไง
เพิ่นเว้าได้บ่ ฮะ
เป็นไงคนคือ
เอาคือสิมาเล่นเป่าบุญจินเล่นงิ้วได้
เอาก็เล่นได้ตัว
พี่น้องสิรู้เรื่องติ
โอ้ยใครจะบอกหัวไงพวกพ่อเจ้าหรอ
ปกติแล้วเพิ่นคนจังสิมีความสามารถพิเศษเด้
เออ
แม่นแสดงว่าเพิ่นแสดงได้
เล่นได้ตัวเล่นได้
ลา มื่อนี้เล่นมาเล่นเป็นเป่าบุญจินเป็นบ่
โอ้ยเขาฟังบ่รู้ยังอย่าถามธรรมดา เอ็งถามมาถามเป็นภาษาใบภาษาคือเขาตั้งสิเล่าได้
เบ้าแม่
ฮะ
เบ้าเป็นภาษาใบ
จังว่าเถอะ
จังสื่อสารสื่อสารกันรู้เรื่อง
โอ้ยจะยืนอยู่ไกลกะยานอยู่ พร้อมจะของเราโลด
เอาเบิ่ง พอจะถามไปเบิ่งก่อน
จ้า
เอ๊ะเออเอาบอกอะไรเอาเบิ่ง
เป็น บุญจินตี
เอ๊ะ เรียนมันมาดีว่า
เป่าบุญจินน้ำหนักจักโล
โอ้ย เอ๊ะนะ เอ๊ะ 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 150 โล
มา ปีหน้าสิบ่ได้พาไปผ่าตัดกระเพาะตีหรือยังไง
เจ๊ตัดขาเบาหวานก้อนเลย
พอคุณกินน้ำหนัก150 โลลา อันเนี้ยเวลามันเล่นงิ้วนี่แหมขี่รถยังมา
เอาถามเป็นภาษาไม่แหม ถามไหม
แต่กี้
เนี่ย
ถามมันเนี่ยมันมาได้จังไหนขี่รถบัสมาไหนน้ำมูบอกคือจังมาน้ำหมอลำนี่ต้องขี่รถบัสนี่เฮ็ดจังไหนจังขึ้นได้
โอ้ ไอ้เจ้าแม่ เปียปูปูปูเฮ อะไรนะ เฮ็ดจังไหนมันคือขึ้นรถได้
โอ้ยมันแข้งคาง
รถบ่เดียงมันตีสมมติ ถามยังอีก
ลา อัน
หัวหน้าเฮ็ดหยังทุก
สิถามมามันหนักจากโลกนั่นแหม
ถามเลย
ถามเป็นภาษาใบ้เด็
อันจะถามมันบัดนี้ว่าหัวหน้าเฮ็ดหยังทุกมันกินมือนี่ถามมันดู
หัวหน้าเฮ็ดหยังสุกินแล้วก็หนักจากโลกนั่นบ่
โอ้เฮ้ยแม่ แม่อ๋อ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  โอ้โห นี่หยังก่อนเล่าไม่ก็ได้บ่ต้องสนใจ นี่หยังบ่เข้าใจเฮ็ดหยังธุรกิจ
หนัก หนักจากโลหนักจากโลนี่แหมปั๊บ
บ่บอกพูดบา อาจจะว่าถามว่า มันบอกแล้วว่า150แต่มันถามมันดู กูสงสัยของกูนี่คือหยังว่าน่ะเฮ็ดหยังกูมึงกินไอ้นี่แม่ แม่เฮ็ดหยัง ออมไก่ แต่พอมันมากู เฮ้ยแต่มาอ้อมหมูมันสอนแย่นะ
ใครอยู่มันบอกว่าคนปะทู
เป็นคนประตู
เสียงหมูแหม
กัน
หันอ้อมหมูนี่สิเฮ็ดจังได
จะมาสอนภาษาถึงหนีเหมือนเวลาของพระเจ้าแล้วมุก
อันมูเจ้าจะมาเล่นงิ้ว
เล่นงิ้ว
ป้าเจ้าภาพมื้อนี้จ้างใจเกินร้อยมาแล้วจ้างวงอรดีแบนมาเต็มวงพร้อม
แมน
จ้างงานจ้างงิ้วมาพร้อม
ถูกต้อง
สามวงเลย
แมนประชันกันเลย
เอามันยิ้มเป็นบนนี่
มันบ่ค่อยรู้เรื่องปานใด
ยิ้มใส่คนในหลา
มันรู้จักเป็นบางคำอยู่มากมาเข้าหาเงินอยู่ สวัสดีหีหมอย
โอ้ คำทักทายบ่จ้านี่ ค่ะ
โอ้ คุยจนมึน โอ้ย โจรสลัด บ่เคยเห็นคนที่คือมันนักแท้
เบิ่งคักโตข่อยว่าเจ้าบ่มาน้ำหมู่
บ่มาสิเห็นสิ
ซื้อว่าจังไดล่ะเนี่ย
มึง
อ๋อ มึง
อันตีตีน่ะเป็นพ่อมึง
อยู่ตั้งแต่